คุณผู้ฟังคะ เหตุแห่งการนอนไม่หลับ มีด้วยกันอยู่2ประการ คือ 1. ธาตุวิปริต หมายถึงธาตุสี่ขันธ์ห้า ร่างกายของเราผิดปกติ อาจจะเนื่องด้วยโรคประจำตัว หรือความผิดปกติทางด้านร่างกาย ที่ยังรักษาไม่หาย เป็นเหตุให้หลับยาก แม้หลับก็ทำให้หลับไม่สนิท ประการที่2คือ จิตนิวรณ์ หมายถึงจิตที่มีความผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาจเป็นสิ่งของ คนรัก อดีตที่ผ่านมา หรืออาจจะกังวลถึงอนาคตที่ยังไม่รู้ชัด ผูกพันกับสถานที่ หรือบุคคล จึงนำมาปรุงแต่งเป็นเหตุให้นอนไม่หลับ แม้หลับก็หลับไม่สนิท อาจจะเก็บมาฝันได้ คาถาแก้โรคนอนไม่หลับ แก้โรคซึมเศร้า สวดปรับธาตุขันธ์ ช่วยให้นอนหลับง่าย ท่านว่าให้สวดภาวนาไปเรื่อยๆ คาถานี้มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก บางคนหลับตั้งแต่สวดยังไม่จบก็มี แถมไม่ฝันร้าย เทวดาอินพรหมรักษา ตื่นขึ้นมา สดชื่นสบายกาย สบายใจ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อินทะธัมมัง เทวะธัมมัง พรหมะธัมมัง มหาพรหมะธัมมัง อิสีธัมมัง มหาอิสีธัมมัง มุนีธัมมัง มหามุนีธัมมัง ปุริสะธัมมัง มหาปุริสะธัมมัง จักกวัตติธัมมัง มหาจักกวัตติธัมมัง พุทธธัมมัง ปัจเจกพุทธธัมมัง สัพพะโลกา ธิปติญาณธัมมัง สัพพะโลกะจริยญาณธัมมัง เอเตนะธัมเมนะ เอเตนะสัจวัชเชนะ มะมะ สุวัตถิโหตุ ไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยะถีทัง หุรู หุรู สวาหายะ ใครที่นอนไม่หลับเป็นประจำ ทำมาหลายวิธีแล้วยังไม่หาย อยากให้ลองคาถาแก้โรคนอนไม่หลับ หลายคนลองทำแล้ว บอกต่อเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าดีมาก นอกจากจะช่วยให้หลับง่ายขึ้น เพราะเหมือนการฝึกสมาธิไปในตัวแล้ว การสวดมนต์ถือเป็นการทำให้ปอดทำงานดีขึ้นด้วย ท่องเป็นประจำก่อนนอน แล้วรู้สึกหลับง่าย หายใจสะดวก ไม่เชื่อต้องลองดูค่ะ สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง สาธุ สาธุ สาธุ